เนื่องด้วยปัญหาภัยแล้งตลอดช่วงที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรประสบปัญหาปริมาณน้ำที่ใช้ทำการเกษตรไม่เพียงพอส่งผลกระทบต่อรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกร
กรมพัฒนาที่ดินได้จัดทำโครงการบริหารจัดการดินและน้ำทั้งบนดินและใต้ดินในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ที่ดินโดยเฉพาะการบรรเทาผลกระทบจากภัยแล้งให้เกษตรกรมีน้ำไว้ใช้หรือเก็บความชุ่มชื้นไว้ในดินในช่วงวิกฤตการณ์ภัยแล้งโครงการนี้นะคะมีการดำเนินงานใน3กิจกรรมหลักกิจกรรมแรกก็คือการขุดสระเก็บน้ำแล้วก็กิจกรรมของการจัดทำระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์รวมไปถึงส่วนที่สำคัญก็คือการจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เกษตรในแต่ละพื้นที่ค่ะโดยนำมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำต่างๆมาใช้ตามสภาพปัญหาของพื้นที่การเกษตรเพื่อที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือทรัพยากรดินและน้ำอย่างเหมาะสมและคุ้มค่าเพื่อที่จะก่อให้เกิดผลผลิตสูงสุดและยั่งยืนค่ะ
ในปีพ.ศ. 2567 โครงการได้ดำเนินการในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งทั่วประเทศไทยซึ่งในแต่ละพื้นที่มีสภาพปัญหาที่แตกต่างกันออกไปโดยพื้นที่ภาคตะวันตกเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากวิกฤตการณ์ภัยแล้งในช่วงปีที่ผ่านมา
สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 เองได้รับโครงการทั้งหมด 3 จังหวัด คือประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี กาญจนบุรี ซึ่งพื้นที่เขตภาคตะวันตกนี้เองในหน้าแล้งจะมีปัญหาเรื่องภัยแล้งไม่สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งได้พอเพียงกับกิจกรรมที่พี่น้องเกษตรกรได้ดำเนินการอยู่
ต้นปี 67 เนี่ยเราโดนภัยแล้งมาหนักมากมะม่วงที่ผมปลูกไว้เนี่ยตายเราก็เห็นแปลงข้างๆก็คือมียางพาราตายไปกับภัยแล้งอาจจะหลายสิบไร่
ทางพื้นที่อะค่ะพอเกิดปัญหาภัยแล้งน้ำไม่พอใช้พอเราเข้ามาประชาสัมพันธ์เกษตรกรให้ความร่วมมือแล้วก็ยินดีรับโครงการนี้ค่ะชาวบ้านเห็นก็คุยกันว่าดีใจมากเลยที่เราได้โครงการนี้เป็นเสียงสะท้อนว่าสิ่งที่โครงการที่เราทำมาเนี่ยเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ
ดังจะเห็นได้ว่าการดำเนินโครงการเป็นส่วนสำคัญของการสร้างระบบนิเวศเพื่อการเกษตรผ่านการปรับสมดุลของการใช้พื้นที่เป็นการคืนความชุ่มชื้นสู่ชีวิตคืนสมดุลสู่ธรรมชาติอย่างแท้จริง
ขอบคุณกรมพัฒนาที่ดิน งานของกรมพัฒนาที่ดินก็น่าจะเป็นหัวใจหลักของเกษตรกร
ถือเป็นการทำงานของกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับชุมชนที่มุ่งหวังช่วยลดผลกระทบจากภัยแล้งในจังหวัดที่มีพื้นที่ภัยแล้งทั่วประเทศรวมทั้งสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ที่สามารถใช้ประโยชน์จากการบริหารจัดการดินและน้ำร่วมกันได้เป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับภาคการเกษตรไทยต่อไปค่ะ